ชี้ชี้กินเบอร์เกอร์ยำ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 
อาคินบอกว่า มาทำเบอร์แฮมเบอร์เกอร์กัน โอเคไหม
โอเค
ไปแล้ว
อาหารเลยก็กันค่ะ
โอ้พูดชัด
อาคินพูดชัดๆครับ มาทำเนี้ยโอเคไหม
โอเคมาทำเบอร์เกอร์กันครับมาทำกัน
อ่ะ
ปิดอันนี้เริ่มปิดหนึ่งไป
อันนี้ด้วยครับ
ใช่ไหม
เดี๋ยวเอาทาเนยก่อนครับ
อ้าวขอขอทานหน่อยหน่อยครับ
โอเคครับ นี่ครับ
อ่า
โอเค
ทานเลยเลยไหม
ทาตรงนี้ครับเอกทั่วๆเลยครับ อาคินถือเองครับ โอเคอาทาทั่วๆเลยมามีสอนไหม
ไม่ไม่ถอนเองได้ แบบนี้ก็แบบนี้
ทาเนยก่อนครับ
ครับอุ้ยตรงนี้โดนมือ
เป็นไรครับอามีช่วยครับ
ไม่ช่วยเองนะ
โอเค
บาดแบบนี้ก็แบบแบบนี้ดูละ บาดแบบนี้อีก
stop ตรงนี้แหละ
บาด
ไม่ต้องให้มือเพราะว่ามันเอออย่างนั้นแหละอ่ะอ่ะ
ใส่กันเลยค่ะ
ๆไหนโชว์สิไหนดูหน่อย
เดี๋ยวค่อยใส่ครับ
ไหนดูหน่อย
เดี๋ยวก่อนอันนี้ทาเนยก่อนครับ
ฉันไม่กด
มีช่วยไหม
อืม
มันไม่ได้ลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มันเยอะเกินไปไง นั่นไง
นั่นนั่น
นั่นไง
ทำแบบนี้
ครับ ทาเนยให้ทั่วๆครับ บอกคุณผู้ชม
ทำยังไง ทำยังไง
อันนี้ให้ทั่วทั่ววันนี้ฉันทำเนยทั่วทั่วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยประกบคันแล้วก็ทำอะไรต่อ
เดี๋ยวมามีบอกต่อครับอ่าทำเนยให้ทั่วๆก่อน เสร็จยังครับ
แล้ว
เอาไม่ทั่วๆเหรอครับ
ทั่วครับ
โอ้ยุง
มามีช่วยไหมครับ
ไม่ช่วยเอง
โอเคจะโอเค ต่อไปเปิดเตาไฟฟ้าเลยครับ โอเค ต่อไปครับ
เตย
เอาขนมปังลงกระทะบอกคุณผู้ชม
มันการเรียนไหม
ไม่กระเด็นแต่แค่ระวังตรงนี้ร้อนครับบอกคุณผู้ชมเอาเอาขนมปังลงกระทะครับ
อืมหนูฟังหนูอันนี้
งั้นเอาวาง
อะไอคินเอาวางตรงนี้แล้วคินก็นี่นี่เอาทำแบบนี้ทำแบบนี้เอาทำแบบนี้นะแล้วคินก็เอาลงไปโอเคไหม
เออ
ไอคินบอกคุณผู้ชมก่อนเอาขนมปังลงกระทะครับ
เออเออกระทะครับอืม
เอาอีกด้านหนึ่งสิครับ
เอามีอะมีข้าง
โอเค
เอามีอะ
โอเค
โอเค นี่มีใบเตยด้วย
แฮมเบอร์เกอร์ใบเตยอะไรล่ะ
นี่อะไรเหรอครับ
รอครับ
แล้ว
อย่าเพิ่งพลิกสิครับ เดี๋ยวแป๊บนึงลูก
คิดลังหอมอยู่เนี่ย
กินระวังมือนะครับ
เอ้าโอ้โอเหมือนเหมือนบินจังเลยอ่ะ เหมือนบินเลยเหมือนบินเอออากาศ
ครับคินระวังแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยคินค่อยพลิกครับแป๊บนึงลูกโอเคโอเคโอเค อะอันนู้นด้วยครับ
ว่ะ
อ่ะนี่มาไม่ให้เพลงมาก
โอ้
อ่ะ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 
เอาใหม่เอาใหม่ใส่
อะโอเค
อ้าวยังตรงนี้สูงหรืออะไรสุดเนี่ยนี่ทำไมมันเป็นแบบเนี้ย
ค่ะ ก็มันเป็นเบอร์เกอร์ไงครับ
เราจะได้กินแล้ว
ค่ะ
กินกินแบบเออไม่หอหอจัดเวลาหน่อยได้ไหม
อืม
จัดเวลา
จับเวลาทำไมอะครับ
ก็จัดเวลา
อะใส่ตรงนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเราใส่ชีสกัน
ใส่ชีสไม่เดี๋ยวคนใส่ชีสนะไม่ใส่ชีสเรามาใส่ชีสกันเลยอุ้ยอุ้ยวัดยะวัดยะนอนอ่ะ
ครับ ใส่บนหมูครับ
ระวังกระทะนะ
จะกระเด็นไหม
ระวังกระทะครับ เอาใส่ในนี้ไหม โอเค อะแล้วก็ใส่ ใส่บนหมูเลยครับ เออ โอเคครับ โอเค อะขนม
ทำไมทำไมไม่รู้ไม่ใส่หมูอ่ะ
โอเคอะขนมปังพอแล้วครับขนมปังตักใส่จานเลยครับ โอเคแป๊บนึงมามีเขายืมหน่อย
โอเค
เนี่ย
มีใครกินบ้าง
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ รอแป๊บนึงนะ
มีหอมหอมมั่ง
เอามีที่พ่นไฟเหรอ
มี
เอาเหรอ เออไป ถ้างั้นตักมาเลยอะ
จากอะไร
ตักมาใส่ในนี้ครับ
เออ
ปึ๊บเอาใส่ตรงกลางๆสิครับ โอเคงั้นเรามีไปปิดก่อนนะ
เออ
โอเครอแป๊บนึงนะเดี๋ยวนี่ลงก่อนกินบอกมาตกแต่งกัน
มาตกแต่งกัน เริ่มใส่ผัก
ใส่ผักเยอะไหมครับ
เดี๋ยวครับ
โอเคอะใส่
นำมัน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 สักล่างแค่นี้แหละ
โอเค โอ้โห ใส่เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ใส่ผักกินโอ๊กบ้างไหม
ไม่มันมันเมื่อกี้มันไม่ใส่กันโอม
โอเคใส่มะเขือใส่มะเขือเทศบ้างอะโอเค
เมื่อกี้มันต้อง ใส่มะเขือเทศ
ครับ
อืมมันไม่ใส่มะเขือเทศเลย
นี่ไงครับ
โอเคชอบกิน
ใส่บนนี้ครับ
โอเค
โอเค อะอีกอาชิ้นหนึ่งไหมครับ เอากี่ชิ้นครับ
สองกินครับ
โอเค วางเลยครับ
ขออีกอันหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
โอเคอือหือสภาพ
อะ
คุณพี่
ราดซอสบนผักเลยครับ อย่าราดเยอะนะครับ ค่อยๆราดครับ พอแล้วครับ
เอาใช้
อืมมันจะอร่อยไหมเนี่ย อร่อยไหมเนี่ย
อะ เอามีดเกลี่ยๆซอสหน่อยครับ
เกลียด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 มันไม่โดนอย่างอื่น
ทั่วยัง
แบบมีช่วยไหมครับ
ง่ายกันช่วยเอง
โอเค
เกลียเกลีย
ต่อไปอันนี้ครับ
อันนี้ครับดาดตรงไหน
ราดบนผักทั่วๆเลยครับ นี่หมามีสอนทำอย่างนี้
ฮะอ่าโอเค โอเค
ช่วยกันช่วยกัน
อะบีบเลยครับ ทั่วๆเลยนะครับ
โอเค
โอเค พอยังครับ
ใส่อีกนิดนึง
ครับ โอเค
ชีสอร่อยไหมเนี่ย
อ่ะ เอานี้ใส่ในนี้เลยเนาะ
ฮะจะกระเด็นไหม
ไม่กระเด็นครับ ใส่เลย ว้า
ว้าวอยากกินหมูอ่ะพอครับ
ว โอเค อ่ะ ใส่ซอสอีกรอบนึงไหมครับ
อือฮึ
ใส่ซอสอีกรอบนึง
ก็ไหลอันนี้อีกรอบหนึ่ง
ใส่อีกไหม หรือพอแล้ว
ฮะจะหออีก
นิดเดียวพอ นิดเดียวพอ พอแล้ว พอแล้ว
ไอ้พลอยใส่นิดเดียว
โอเค อ่ะ ใส่นี่อีกรอบนึง
อืมเขากับมะเขือเทศ
โอเค พอแล้วครับ แล้วก็ปิดเลย
ทำอะไรต่อ
ปิดเลยครับ เป็นเบอร์เกอร์แล้วครับ ว้า
อืมเราทำถูกแล้วเหรอ
ว ใช่ครับ
ทำไมเราเราเราทำอะไรลูกไม่ใส่หมูอ่ะ
นี่ไง
นี่ไงหมูนี่ไงครับ
ทำไมหมูมันเป็นแบบนี้
แล้วก็เป็นแบบนี้
ก็นี่ไงหมูแล้วก็เป็นแบบนี้ไง โอเคไหม
เรามาลองชิมกันไหม
ครับ
อือจะเหลือไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรลูก
อร่อย
ว้า
เนี่ย
ว
ทำไมเราไม่กินมะเขือเทศอ่ะ
ครับไปกินเลยอ่ะ
อยากกินชีสมั่งอ่ะ
ครับ
เอามันมันทำแบบเนี้ย
นี่ไงอ่ะ
โอ้ตบมือให้หน่อยกินผักอืมไม่ชอบกินผักมันมีแล้วไหนกินกินมะเขือเทศแล้วยัง
ไหนชิมสิ
ยังไม่ได้ชิมซอสเลย
ครับ เป็นไงบ้างครับ
แล้วทำไมมันเป็นเป็นแบบเนี้ย มีหออันนี้ใส่อีกนิดนึงได้ไหม
ใส่อะไรอีกครับ
อันเนี้ยขออีกนิดนึง
ใส่ตรงไหนครับ
ใส่ตรงเบอร์เกอร์เนี่ย
มันค่อนอยู่ตั้งกลาง
อ๋ออ๋ออยู่ตรงนี้นะ อ่ะ ใส่บนหมูเลยครับ
อยากใส่เหมือนชีสอะ
ค่ะได้ครับ อ๋อ ไม่ได้เปิดฝา <laughs> โอเค ใส่เลยครับ
ขอใส่หมูจะอร่อยเท่าๆกัน
โอเค
ใส่บนนี้ด้วย โอเค
กินต่อเลยครับ
ต่อเลยค่ะ
โอเค
อืม
โอ้ว้าว
ถ้าใครอยากกินอ่ะหนูคือทำให้เลย
เหรอ
ทำให้ทุกคนเลยฉันทำเอง
โอเคค่ะ
แต่นี่มันเป็นของกินนะ
ครับ กินเลยครับ กินให้หมดเลยครับ
ไม่ให้หมดเลยเดี๋ยวให้ทำทุกคนต่อ
ครับ รีวิวหน่อยครับ เป็นยังไงบ้างครับรสชาติ
อร่อยมาก
กินฝั่งนี้สิ อะ ถือฝั่งนี้
มาหาอยากกินฝั่งหนูอ่ะ
นี่ไง เออ ถือฝั่งนี้บ้าง เออ อย่างนี้แหละ ชิมเลย เป็นไงบ้างครับ ไปไหน?